วัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน อี พี ที่สามหกนะครับมีพระสวยๆยี่สิบสองรายการมานำเสนอนะยี่สิบรายการแรกก็องค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางส่วนยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบสองเป็นรายการพิเศษเดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะครับอย่าลืมนะครับพรุ่งนี้ รอบตีสี่และรอบบ่ายสองผมแจกพระฟรีนะครับยังไงก็ช่วยแอดไลน์เบอร์โทรไว้นะ เพราะว่า จะได้ส่งของให้ได้ง่ายๆนะครับ พอแอดไลน์มาเนี่ยส่งไลน์มาปั๊บผมจะส่งให้ได้เลย ปิดท่านละหนึ่งองค์นะครับเริ่มตีสี่พรุ่งนี้เลยนะครับ ผมแจกทั้งหมดเลยนะครับสอง อี พี เลยนะรอบตีสี่กับบ่ายสองนะครับ สี่สิบสี่รายการ ปิดฟรีส่งฟรีผู้ใดปิดก่อนคนนั้นได้ไปนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม ไอ้คลิปนี้ก่อนเลยนะคลิปหาตังส่งก่อนนะครับนี่นี่นี่หาตังส่งของพรุ่งนี้นะ อี พี ที่สามหกหกนะครับ นี่นะครับเป็นภาพสมเด็จนะครับ ที่ไหนไม่ดูศิลปะสวยงามนะครับนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมอ่านก่อนเหมือนเขาจะมีเขียนนะ ผมอ่านแล้วนะครับ ผมอ่านไม่ออกครับ รายการที่หนึ่งนะครับอ่านไม่ออก แต่ไม่เก่ามากนะครับ ดูว่าเป็นปีสามหก แต่ไม่รู้ผมอ่านไม่ได้นะนี่นะครับ รายการที่สอง ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์อกคุเสียนบาทนะครับเป็นพระเนื้อผงนะครับพระสมเด็จเนื้อผงนะครับนี่ รายการที่สาม ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาเก่าๆนะครับแต่ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะ นะครับรายการที่สามนะครับ นี่เป็น อี พี ที่สามหกหกนะครับ เป็น อี พี ที่เก็บตังค์อยู่นะแล้วก็มีรายการที่สี่นะครับ เป็นพระกุเนื้อดินนะครับ นะฮะเก่าๆจัดๆเลยนะครับเหมือนกับเขาจะมีกระเทาะไปนะ แต่เขาเอาอะไร ทาไว้นะครับ รายการที่สี่นะครับ รายการที่ห้าเป็นพระหล่อนะครับ เป็นแม่นางกวักนะครับหล่อทองเหลืองนะครับนี่ ตะไบก้นนะครับหล่อโลหะทองเหลืองนะครับ นี่นะครับรายการที่ห้าครับ รายการที่หก เป็นสิงห์นะครับสิงห์หล่อโลหะทองเหลืองนะครับนี่ มีอักขระอยู่ตัวตรงนี้นะครับ ศิลปะสวยงามนะครับรายการที่หกนะครับรายการที่หก รายการที่เจ็ด เป็นพระกุเนื้อดินนะครับพิมพ์คล้ายๆหูยานหรือว่าพระล่วงนั่งนะครับ มีลาลักษณ์นะครับเป็นพระกุนะครับรายการที่เจ็ดนะครับนี่นะครับ รายการที่แปด เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับนี่นะครับ หล่อโลหะทองเหลืองนะครับนี่ การที่แปดนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ รายการที่เก้า เป็นพระปิดตานะครับ เป็นปิดตามหาอุดนะครับหรือว่ายันยุ่งนะ นี่นะครับหล่อโลหะทองเหลืองนะครับผมไม่ทราบจังหวัดนะครับไม่ทราบปีไม่ทราบที่นะครับ เก่านะครับรายการที่เก้านะครับ รายการที่สิบ ก็เป็น พระกุนะครับ องค์จะโตนิดหนึ่งนะครับ ศิลปะแบบนี้เลย คาดว่าเป็นอยุธยานะครับเป็นพระกุนะ นี่นะครับกล้องไม่โฟกัส นี่นะครับ เป็นรายการที่สิบนะครับรายการที่สิบ รายการที่สิบเอ็ด เป็นพระปิดตานะครับ เนื้อออกคุกลักนะครับพิมพ์ทรงแปลกๆนะครับไม่ทราบที่ไหนนะ นี่นะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบสอง เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับอยู่ในเลี่ยมพลาสติกสีเหลืองนะครับนี่ เลี่ยมวินเทจมาเลยนะ ไม่ทราบที่นะครับรายการที่สิบสองนะครับนี่ รายการที่สิบสามเป็นเหรียญนะครับ เหรียญชินราชนะครับ เป็นเหรียญชุบนิกเกิลนะครับ ปีหนึ่งหนึ่งนะครับ เลี่ยมอยู่ในพลาสติกเลยนะครับปีหนึ่งหนึ่งออกที่พิษณุโลกนะครับเหรียญนี้นะนี่นะครับ สภาพยังสวยอยู่นะครับรายการที่สิบสาม รายการที่สิบสี่ เป็นพระปิดตานะครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงนะ นี่นะครับเนื้อหาเก่าๆแต่จัดเลยนะครับรายการที่สิบสี่นะครับ นี่นะครับ รายการที่สิบห้าเป็นเหรียญนะครับ เหรียญหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมเสมานะครับ ปีหนึ่งหกนะครับเหรียญปีหนึ่งหกนะครับรายการที่สิบห้านะครับ รายการที่สิบหก เป็นแหวนหล่อทองเหลืองนะครับผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะ นี่นะครับเป็นอย่างนี้เลยใต้ท้องวงก็มีอักขระนะครับเป็นหล่อโลหะทองเหลืองนะครับผมไม่ทราบ ที่มาที่ไหนนะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ นี่นะครับนี่ สภาพดีนะครับแหวนไม่ขาดนะครับรายการที่สิบเจ็ด เป็นพระรูปหล่อนะครับหลวงปู่ทวดมีงูอยู่ด้านล่างนะครับเป็นรูปหล่อนะครับ เป็นหล่อโลหะทองเหลืองตะไบก้นนะครับนี่รายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบแปด เป็นพระนางกวักนะครับเนื้อดินสี่เหลี่ยมนะครับแต่ผมไม่ทราบที่นะครับนี่ รายการที่สิบแปดนะครับ รายการที่สิบเก้า เป็นพระพุทธนะครับหล่อทองเหลืองนะหล่อโลหะทองเหลือง เป็นศิลปะเชียงแสนนะครับหน้าตักอยู่ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ นี่นะครับเป็นหล่อโลหะทองเหลืองนะครับหน้าตักอยู่ที่ เกือบเกือบนิ้วนะครับไม่ถึงนิ้วดีนะประมาณสองเซนนะครับนี่ การที่สิบเก้านะครับ รายการที่ยี่สิบเป็นพระขุนแผนอุ้มผู้หญิงนะครับ อยู่ในเลี่ยมกรอบสเตเอ้นี่พลาสติกสีเหลืองนะด้านหลังเป็นกุมารนะครับ เป็นที่ไหนอะไรอย่างนี้ผมไม่ทราบนะครับครบยี่สิบรายการนะครับยี่สิบรายการนี้องค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ อันนี้ยังเก็บตังค์อยู่นะหาตังค์ส่งพรุ่งนี้นะนี่รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นปิดตาหล่อโลหะทองเหลืองนะครับนี่เป็นรายการพิเศษนะครับก้นกวงนะครับ หล่อเก่าๆเลยนะครับหน้าตักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งนิ้วนะครับ อันนี้ผมเอาที่สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็นรายการพิเศษนะครับองค์ละสามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ ส่วนนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะครับเป็นเบี้ยแก้นะครับแต่ว่า ทรงเหมือนเต่าพอกผงมีจานนะครับ เลี่ยมไม่ใช่เงินนะครับมันดำๆแต่เป็นเลี่ยมโลเอโลหะเก่านะครับ ดูแล้วไม่ใช่เงินนะครับ เป็นเนื้อผงพอกอยู่ที่เบี้ยนะครับ เขย่าไม่มีน้ำอะไรนะครับอันนี้ผมเอาที่สี่ร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ ครบยี่สิบสองรายการนะครับช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับพรุ่งนี้ตีสี่ กับบ่ายสองของพรุ่งนี้วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ผมแจกพระฟรีส่งฟรีนะครับท่านละหนึ่งองค์ แอดไลน์เบอร์โทรไว้นะครับติดองค์ไหนก็ส่งไลน์มาให้ผมผมส่งของให้เลยไม่มีค่า ใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมให้ฟรีเพื่อเป็นการขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ